สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะไปเล่นเที่ยวทริปอีกแล้ว เราก็จะเอารถไมโลคันนี้นะครับ ไปเที่ยวทริป ไปขายเขาเรียกอะไรดีอะ ขายไมโลอยู่ ที่ อะไรนะ ขายไมโลอยู่เขื่อนนะครับ จะไปกันเลย ขายไมโลอยู่ถืออยู่เขื่อน โอเค ว้าว โอเคเราก็จะเอาคันนี้นะครับ ไปเขื่อน นี่คือเซิร์ฟรวมนะครับ รถอาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ อันนี้เป็นรหัสใหม่นะครับ อาจจะมีเสียงน้องด้วยนะครับเล็ดลอดเข้าไป ขออภัยด้วย ก็จะไปเขื่อนเลยครับ ไหนไมโลไปเขื่อน แปลกแค่นอก โอเค เลี้ยว เราก็เจอตรงยาวๆเลยครับไปที่เขื่อนแล้วก็ไปขายของ ขายเสร็จปุ๊บก็จะไปขายที่ว่าจะกลับมาขายที่ชายหาด นะครับ
โอ้เบาหน่อยเบาหน่อยเดี๋ยวรถจะคว่ำเอา
อืม อาจจะกระตุกหน่อยนะครับ ชิวชิวปริวจิว มาริวจิวจิว โอ้เมื่อไหร่จะถึงวะ เด็กใกล้จะถึงแล้วครับ ประมาณห้าสิบกิโล ใกล้ ใกล้ถึงแล้ว เนี่ยถึงแล้วถึงแล้วใกล้ถึงแล้วเนี่ยแป๊บนึง โอเคประมาณยี่สิบกิโล รถไมโล
เริ่มเริ่มเออเดี๋ยวค่อยมาขายที่แมคโดนัลด์ โอ้พายุเมื่อกี้เหมือนพายุเลย แถวนี้มีแต่ทางมีแต่ทาง เจแล้ว แป๊บนึง แถวนี้ต้องระวังนะครับมันน่ากลัวมาก นี่ทางมันแคบแถมยังเลี้ยวโค้งน่ากลัว ถ้าไม่ชำนาญอาจจะรถพังก่อนก็ได้ โอเค ไปถึงแล้ว โอ้ยดิบดิบ
เมื่อกี้ก็เกือบไปแล้ว
ทางนี้ต้องใช้สมาธิอาจจะไม่ค่อยได้พูด เอ๊ะแค่นิดเดียว แมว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  อืม เลี้ยวหักศอกเลี้ยว อืม ถึงแล้ว มรจิกเป เยียบเลย ไม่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 จอด เทขายแล้วนะ
ไมโลไหมครับไมโล กินไมโลไหมกินไมโลไหม ว่างเปล่า ไร้อนาคต เฮ้ย ไม่มีใครอยากกินไมโลเลยเหรอ วันนี้วันอาทิตย์หรือเปล่าเนี่ยทำไมไม่ค่อยมีคนเลย กลับไปขายอยู่แมคโดนัลล์ดีกว่า ปิดไว้ โอ เค เข้ารถ เข้าเกียร์ สตาร์ท เลี้ยว เราก็จะกลับไปขายที่แมคโดนัลล์นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่แมคโดนัลล์ แมคโจปรอนนะครับ เมื่อกี้ก็เสียไปแล้ว โอ้ เววาเย้า โอ้ยเกือบไปแล้ว ทางมันน่ากลัวมาก ใครที่ไม่ชำนาญทางตายได้ แต่ผมเจอ แต่จะขับยาก อาจจริงจังหน่อยนะครับ เพราะทางมันน่ากลัวมาก โอเค
นะครับ ออกจากแกนยอนเรียบร้อย
ทางข้างหน้าก็อันตราย
โอ้ยเมื่อกี้เกมมัน เมื่อกี้ค้างเออเกือบไปแล้วครับผม
รถแบบ เนี่ยเกมมันชอบกระตุกตอนที่เราอยู่ขับตอนที่กำลังเลี้ยว เกมมันชวน โอ้อยากให้พี่แบงค์พาวเวอร์ แต่พี่แกก็ไม่กลับนะ แต่ก็จะทำให้เพื่อคนนี้ ที่มีคุณภาพ นั่น เป็นไม่ใช่ เพื่ออะไรดี เอาเป็น parking โดนัทก็แล้ว parking เบอร์เกอร์ เป็นหวัด โอ้ยวายเย้า กินไม้ไม้โลแซ่บๆเลย ไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก ซื้อ ไปซื้อ parking แม็กไปซื้อ parking เบอร์เกอร์ก็ได้ ทางเข้าตรงไหนเนี่ย ว่ามันแบบหมุนไม่ใช่ นี่มันอะไรเนี่ย รูไรเนาะอ๋อนึกว่ารู อ๋อมันให้มากดสั่งตรงนี้ ก็คนที่อยากจะกินในร้านอ่ะไม่ได้กินเนี่ยเออไม่อยาก เออ โอ้ล้างวะเนี่ยไม่เห็นพนักงานเลย
รับอะไรดีครับ รับอะไรดีไหม รับอะไรไหม
ไม่มีหรอก โอ้ยยาว มันจะเหงาเกินไปแล้วเฮ้ย เก็บเงินเลย กล่องสุ่ม Skibidi Toilet มันมีหลายตู้ยังเลยซื้อจนเต็มรถแล้วมั้งเนี่ยถ้ามีหลายตู้นะ เดี๋ยวเข้าไปนั่งกินในร้านเลย เออนี่ทางเข้าเนี่ยเดี๋ยวโง่ อ่าสวัสดีครับจะกิน Skibidi Toilet อัดกระป๋องอวกาศครับ อืมรสชาติแซ่บอยู่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ในร้านเบอร์เกอร์ บ๊ายบาย